สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลัก10ล่างตัวเดียว พร้อมกับสูตรเก่านะครับซึ่งผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่16ธันวาคม2567ซึ่งในส่วนนี้นะครับจะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสำหรับสูตรหลัก10ล่างนะครับตัวเดียวสูตรนี้ครับเดินมา4งวดติดนะครับ งวดที่4ครับได้เลข6นะครับออก61นะครับงวดที่แล้วสูตรตัวเดียวนะครับเด่นล่างสูตรนี้นะครับ นี่ไม่เลข6นะครับออก61นะครับ ส่วนสูตรเก่านะครับ หลัก10ล่างงวดเดียวได้1กับ4สูตรนี้หลุดไปที่หลักหน่วยนะครับ ได้1กับ4ออก61นะครับ ในคลิปนี้ครับที่ผมจะมาวางไว้ชมจะเป็นสูตร ใหม่นะครับ เด่น10ล่างตัวเดียวนะครับ สูตรนี้เดินมา4งวดติดนะครับ ส่วนสูตร เด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้ครับสูตรที่ได้เลข6นะครับลงไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรเด่น10ล่างตัวเดียวสูตรนี้ มาดูกันครับ งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับ จะเป็นงวดที่ออก00นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเทียบดูกัน2สูตรนะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับสำหรับสูตร เลขเด่น10ล่างงวดนี้นะครับ งวดแรกได้เลข0ครับออก00นะครับ งวดที่2ครับได้เลข3ออก32ครับ งวดที่3ครับได้เลข3ออก38ครับ งวดที่4ครับได้เลข6ครับ ออก61นะครับ สูตรเด่น10ล่างสูตรนี้เดินมา4งวดติดนะครับ วันนี้เป็นงวดที่5ครับที่ผมจะมา คำนวณไว้ชมกันนะครับเป็นงวดแรกนะครับ ทีนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ ท่านที่เข้าใหม่นะครับมาคำนวณเทียบครับ วิธีคิดสูตร เด่น10ล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับ นำตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้ง หน่วยล่างบวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่คือ7ครับ ท่านผู้ชมมาบวกดูครับ5บวก8เป็น13บวก7คงที่เป็น20ครับ เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข0นะครับออก00ครับ ต่อมานะครับ ใน งวดที่2นะครับในงวดที่2ครับได้เลข3ครับออก32นะครับท่านผู้ชมมาคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตรเด่น10ล่างตัวเดียวสูตรนี้ครับหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้ง หน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวกด้วย7คงที่ครั้งนะครับ นำ6บวก0บวกด้วย7คงที่ครับ เท่ากับ13ครับเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข3นะครับ ออก32งวดต่อมานะครับงวดที่3ครับ งวดที่3สูตรนี้ได้เลข3ครับออก38นะครับ วิธีคิดสูตรเด่น10ล่างนะครับตัวเดียวสูตรนี้นำตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกกัน3ครั้งนะครับ หน่วยล่างบวกกัน2ครั้งนะครับบวกด้วย7คงที่อีกครั้ง นะครับ2บวก4เป็น6 6บวก7คงที่13ครับเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข3ครับ เลขที่ออกคือ38ครับ ต่อมานะครับ งวดที่4ครับ งวดที่4สูตรนี้ได้เลข6นะครับ สูตรนี้ได้เลข6ในงวดที่4นะครับสูตรนี้เดินมา4งวดติดนะครับเป็นสูตรระยะวางผลนะครับเด่นที่หลัก10นะครับ จะเป็นแบบตัวเดียวนะครับ แต่ทีนี้ท่านผู้ชมมาคำนวณดูครับในงวดที่4ที่ผ่านมานะครับสำหรับเลขเด่น10ล่างนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรนิรนามนะครับเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันนะงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับสูตรในงวดที่แล้วได้1กับ4หลุดนะครับ หน่วยบนบวกกัน3ครั้งนะครับหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งบวก7คงที่อีกครั้งนะครับ3บวกเป็น9ครับ9บวก7คงที่เป็น16เถอะ จะยึดตัวท้ายเป็นเลขเด่นนะครับ เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข6นะครับนี่คืองวดที่4ครับออก6 1นะครับ ส่วนสูตรวิล่างนะครับที่เป็นสูตรเก่านะที่ยังเข้านะครับได้เลข6นะครับก็มาที่หลัก10นะครับ สูตรนี้นะครับเข้ามา4งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่5นะครับเป็นสูตรระยะวางผลนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรเด่น10ล่างตัวเดียวสูตรนี้เรามาคำนวณดูครับในงวดนี้เนาะหลัก10ล่างตัวเดียวจะเป็นเลขอะไรนะครับจากสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ วิธีคิดสูตร10ล่างนะครับสูตรนี้นะครับ หลักหน่วยบนนะบวกกัน3ครั้งหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งนะครับบวกด้วย7คงที่เรามาบวกดูครับ9บวก2เป็น11 11บวก7คงที่18ครับตัดตัวนั้นออกไปครับเด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข8นี่คือเลขเด่น10ล่างที่ได้งวดนี้ นะครับ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้นะครับ นี่คือวิธีคิดสูตรปักหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาดูให้ดูเป็นงวดแรก นะครับวันนี้เป็นงวดแรกนะครับ ได้เลข8ครับถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้นะครับ เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข8ครับ ส่วนสูตรเก่านะครับสูตรนี้ได้1กับ4นะครับ หลุดนะครับสูตรนี้หลุด ในคลิปนี้นะครับผมจะนำนะสูตรเก่าสูตรนี้จะมาเทียบไปดูนะครับกับสูตรใหม่นะครับตัวเดียวนะครับเด่น10ล่างนะครับงวดนี้ได้เลข8ครับ ส่วนสูตรที่ได้1กับ4นะครับ วิธีคิดนะครับ หลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักพันบวกกัน3ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งนะครับบวกกันแล้วได้ตัวแรกคือเลข1ครับนำไป3แต้มเป็น4นะครับนี่คือข้อมูลงวดที่แล้วนะครับ ออก61นะครับ งวดที่แล้วผมจับคู่นี้ไว้ที่3คู่นะครับ คู่เด่นสุดงวดที่แล้วจะเป็นคู่86นะครับ สำหรับที่ตามสูตรเด่นล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับผมลงมาให้แล้วนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ได้เลข6นะครับมาที่หลัก10นะครับออก61นะครับ นี่คือสูตรเก่านะครับได้1กับ4หลุดไปที่หลักหน่วยครับ สำหรับท่านที่จะตามสูตรนี้ต่อนะครับผมจะคำนวณดูนะครับ หลักแสนบวกกัน1ครั้งหลักหมื่นบวกกัน1ครั้งครับหลักพันบวกกัน3ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งครับ นี่จะเป็นวิธีคิดนะครับ6บวกเป็น12บวก19บวก3 22บวกเป็น3แต้มครับเป็น5ครับวันนี้ได้2กับ5ครับ ในวันนี้ครับ2สูตรนะครับไม่ชน นะครับสูตรตัวเดียววันนี้ได้เลข8นะครับ สูตรหลัก10ตัวเดียวนะครับวันนี้ถ้าเราจะเลือกตามสูตรนี้นะครับเด่น8นะครับนี่จะเป็นสูตรเก่านะครับถ้าเรา นะจะตามสูตรนี้ต่อนะวันนี้เด่น2กับ5นะครับ ถ้าไม่มาหลัก10ก็คาดว่าน่าจะมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ วันนี้ครับ2กับ5ชนกับสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ2กับ5นะครับ2เลขนี้นะครับ ชนกับสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ก็เด่นทั้ง2ตัวครับ2กับ5นะครับ2กับ5คาดว่าน่าจะมา1ตัวนะครับ ส่วนนี้เป็นสูตรเด่น10ล่างตัวเดียวนะครับ ได้เลข8ครับ เป็นแนวทางวันที่16ธันวาครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อคาดว่าน่าจะเป็น82 85นะครับ86 89นะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ